พานักมวยรายงานตัว แล้ว
ตรงไหนลูก
หัวหน้าคณะ หัวหน้าคณะ หัวหน้าคณะพานักมวยรายงานตัว ฮะ หัวหน้าคณะหญิงพานักมวยรายงานตัวเข้ามาถึงแล้วเนี่ยครับเนี่ย มาถึงแล้วรายงานตัวนะ เขาจะได้รู้ว่า ใคร คู่ใครมาก่อนก็ได้ต่อยก่อนเลยนะ เนี่ยหัวหน้าคณะพามารายงานตัวแล้ว
พี่แดงก็ใช้ไม่ได้
ครับวันนี้
งวดที่แล้ว 17 หรือ 18 ครับ โปรโมเตอร์ โปรโมเตอร์เนี่ย โปรโมเตอร์ตัวจริงเลย ครูมาศกับพี่นิพนธ์ นี่ครับ โปรโมเตอร์ตัวจริง โปรโมเตอร์ตัวจริงวัดหนองค้อ
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ 3 4 5 ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 ครับ ก็สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องร้านค้าต่างๆ นะครับ วันนี้เรามีมวยการกุศลนะครับ
ไม่มีอะไร
มวยรายการกุศลเราวันนี้ชมฟรีครับ วันนี้ชมฟรีนะครับ
ชมฟรี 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 ยุทธโฆษก
หลวงปู่ทองสุขของเรานะครับ จะมีงานวันนี้นะครับ ที่วัดตรงนี้วัดหนองค้อนะครับ โหล 1 2 3 เดี๋ยวนักมวยมาแล้วมารายงานตัวนะครับ ใครมาก่อนชกก่อนเลยนะครับ นักมวยนะครับ เดี๋ยวขอใบรายการมาแล้วมาติ๊กเลยว่าใครมาก่อนชกก่อนนักมวยนะครับ ไม่ต้องรอ
ทีมงานจูนะสมาคมแพทย์ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ทีมงานจูนะสมาคมแพทย์เดินทางมาถึงแล้ว มังกรทอง จูนะสมาคมแพทย์ที่วัดหนองค้อครับ
โอเคนะ
โอ้ย นี่มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วเนี่ย
มีความสุขนะครับ
ทีมงาน ส.ราชภูมิเนี่ย ต่อยสามคนวันนี้
ของเราในวันนี้
นี่ขอบคุณพี่สาม ส.ราชภูมิ
ตามกระแสเสียงมาตรงนี้
ทีมงาน ส.ราชภูมิมาแล้ว มาถึงแล้ววัดหนองค้อวันนี้ครับ
ช่วงต่อไปนี้นะครับ
นี่ครับ
เก้าอี้นั่งตัวละ 20 บาทครับ
ครับ มาดูร้านค้าขายของครับ นะครับ งานวัดหนองค้อ งานมวยวัดหนองค้อวันที่ 24 ครับ มวยฟรี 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 วันนี้ครับ วัดหนองค้อครับ ครับ เวทีมวยอยู่นั่น เวทีมวย เวทีมวย นี่ครับ ไม่ได้ย้อนยุคนะครับเนี่ย ย้อนยุค ย้อนยุค มวยพี่โป้ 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 หัวหน้าคณะบังคับนักมวยขึ้นเวทีครับเนี่ย โอ้โห มวยพี่โป้ มวยพี่โป้ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ห้าพยัคฆ์มวยไทย
ไปบอกนักมวยเลย
ใครที่
ฮะ
มีโทรศัพท์อยู่นะก็เปิดไปช่องของมอสทะเลนะครับเขาจะมีการสัมภาษณ์ติดตามนักมวยเก่า
ไปบอกนักมวยเลย ขึ้นตอนนี้รับค่าตัวตอนนี้
วิยศ
ๆครับผม
เนี่ย
ขึ้นก่อนรับค่าตัวก่อนเลยนะ
ขึ้น ใครต่อยก่อนรับค่าตัวก่อนเลย
ใครชกก่อนรับค่าตัวเลยครับไม่ต้องรอค่าตัวมาแล้ว คุณไหนไม่มาช้าเก็บไปเลยคุณมอสเก็บไว้ก่อน ครับ
หนูกลับ4 ทุ่มนะหนูกลับพร้อมค่าตัว
ครับ ครับ
เดี๋ยว
หนูเอาค่าตัวกลับด้วย
ครับเดี๋ยวคุณมอสทะเลจะกลับ4
ต่อยซ้ำไม่ได้
ทุ่มนะครับคู่มวยชกแรกๆอาจได้ค่าตัวเลยครั้งหลังๆนี่ไม่แน่อาจจะไม่ได้นะคุณมอสจะกลับนะครับ
ตามไปที่ค่าย
ตามไปเอาที่ค่ายเลยเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปเอาเขาได้เลยครับไปเบิกได้เลย นะครับแต่คู่มวยยังไม่มีสักคู่นึงเลย
ยังไม่มายังไม่มาครับ ยังไม่มายังไม่มา
ครับ ถ้าหากว่าคู่มวยไม่มาพร้อมมาคู่ต่อสู้ไม่มา
ยังไม่พร้อม
เวทีจะกลับแล้ว
เดี๋ยวเอาค่ายมวย มอสทะเลเนี่ยต่อยกันเองเอาค่าตัวกลับเองเลยครับไม่รอแล้วนะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีนะครับ
นี่มาแล้ว
ของครูเก๋ของครูเก๋
เดี๋ยวละ
ของครูเก๋มาแล้วเดี๋ยวแล้ว
ต่อยคู่แรกไปก่อน
ฮะ ครูชกมายัง
มาแล้วคุณชกมาแล้ว คุณชกมาแล้วนี่ไง
ครูชกมาแล้วก็
ยอดเพชรสองกิติสุวรรณ
เออเออเออโอ้ยคนเล่นมาแล้ว คู่แรกคู่แรกคู่แรกอ๋อขอบคุณขอบคุณครูชกมาก
มวยคู่ที่ 1 เพชรหมวกแดงศิษย์ป๋าสองมุมแดง ยอดเพชรสองกิติสุวรรณมุมน้ำเงินครับเบิร์ไม่ไว้คู่นี้แน่
หมาปูนหมาเต็มใครก็จะต่อย เราเดี๋ยวพี่มากอะไรก็เอาจริงนะเขาไม่จ่ายคือไม่จ่ายนะ
ใช่ คุณสามารถจะได้เดินทางกลับคุณทางด้านของมอสทะเลนะครับเราก็เห็นใจเขาก็มุสาจัดมวยให้ พี่น้องได้มาดูแล้วก็นักมวยมาเคลื่อนไหวกัน
เพราะว่าก็บอกแล้วเวลาทุ่ม
แต่ค่าตัวนี่เราจ่ายเก็บ อยู่ที่คุณมอสหมดแล้วพร้อมแล้วชกเสร็จรับไปเลยชกเสร็จรับไปเลย ค่ายมวยห้าพยัคฆ์มวยไทยมาหรือยังครับ มาแล้วมารายงานตัวใจชกคู่ที่3นะครับกับลุงแปงนะ มาถึงให้ชกเลยนะครับ ของเราในวันนี้ครับ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
นักมวยทางด้านมุมแดงเพชรหมวกแดงศิษย์ป๋าสอ
คู่แรกคู่แรกนี่ขอบคุณโค้ชชกมาก
ขึ้นลุกขึ้น
ขอบคุณโค้ชชกมาก
ด้านบนได้เลยนะครับมาชมมวยความมันระเบิดขึ้นในขณะนี้นะครับ คู่นี้เป็นมวยคู่ที่1เมื่อนักมวยขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วกรรมการตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้องแฟนมวยทุกท่าน ยืนตรงพร้อมเพรียงกันเลยครับเพื่อฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีขอเรียนเชิญทุกท่านครับ การไหว้ครูไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เมื่อเราได้ร่ำเรียนมาจากค่ายมวยแล้ว ก็ไหว้ให้เต็มที่ คู่ที่สองตูมตามศิษย์กำนันชิน จากแถวสัตหีบบางสะเรนะครับ วันนี้ครับท่านให้เกียรติเดินทางมาชมมวย ลูกหัวหินครับคู่ที่สอง ไหว้เลยครับไหว้ตามสบายเต็มที่นะครับ
เดินสายเดินสายดูมวยเดินสายดูมวย
คู่ที่สองตูมตามศิษย์กำนันชินครับ จากบางสะเลนะครับพี่ทางด้านของท่านกำนันชินนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาถอดมงคลให้ทีมงานด้วยให้ลูกน้องด้วยนะครับท่านกำนันชินนะครับ น้ำเงินนะยอดพยัคฆ์ลูกหัวหินนะครับ น้ำเงินตามมาเลย ยอดพยัคฆ์ลูกหัวหิน
สนุกครับคู่นี้สนุก เนี่ยทีมงานทีมงานทีมงาน
คู่ต่อไปจะเป็นมวยคู่ที่ เก้าอี้นั่งตัวละ20 บาทนะฮะยังพอมีเหลือนะครับเก้าอี้นะ พี่น้องต้องเช่าเก้าอี้นั่งแล้วร่วมกับ ร่วมทำบุญกัน คู่นี้เป็นมวยคู่ที่สอง คู่แรกผ่านไปแล้วนะครับ รับที่คุณมอสมอสอะมอสทะเลเสื้อดำถ่ายวิดีโออยู่ตรงนั้นนะค่าตัวไปรับได้เลยครับแต่คุณมอสครับ เสื้อดำสวยๆอยู่ตรงนั้นนะ งานตัวได้เลยครับ
อย่าไปหยิบผิดนะ
ค่ายมวยห้าพยัคฆ์มวยไทยมาหรือยัง
เบิ้งซื้อดีนะเบิ้งซื้อดีนะ
ค่ายมวยห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ
อย่าไปหยิบผิดซองนะ
ลูกกอก
ห้ามหยิบผิดซอง
ห้าพยัคฆ์มวยไทยมาหรือยังครับคุณคิม อย่าลืมนะครับวันที่8นี้ วันที่2วันที่3ก่อนวัดแหลมใต้ วัดแหลมใต้อำเภอเมืองจังหวัด
ค่าตัวค่าตัว ต่อยเสร็จแล้วรับได้เลยครับค่าตัวต่อยเสร็จรับได้เลย
เป็นจังไดเขียนเองได้เนี่ย
ฮะ
มาเป็นผู้เขียนเองได้เนี่ย
เออเออ
ต่อยอะไรจะต่อยแค่เงิน เดี๋ยวรอนี่ก่อนลูกกอกลูกกอก Tingtour Muaythai ตามมาด้วยนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เพชรพอเพียง ศิษย์อบต.เก่ง เดือกสราชภูมิ เอียวเต็งทนายไผ่เมืองแกน มวยคู่ที่ 5แบงค์แสน
ค่าตัวค่าตัว
ศิษย์บอยสยาม
เบิกได้เลยเบิกได้เลย
เพชรสยามจอมทัพมวยไทย
ต่อ4151
คู่ที่ 6 ราชภูมิแดง เอียวเต็ง ทนายไผ่เมืองแกนคู่ต่อไปขึ้นมานั่งคอยเลยครับ
โอ้ยฮะ ว่าไปสอนมวย Tingtour Muaythai แล้วกันตายอะไรแพ้อะไร
ครับ มวยคู่ที่
โอ้ยมวยมวยมวย
6 ทุ่งทองโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง
เฮ้ย
เพชรเงินทองลูกตาคี
เอ็งจะไปร้องทำไมอ่ะไม่ร้องดิ นี่เอ็งเตะทำไมไม่เคยเตะแรงเลยเวลาต่อยมวยฮะ
ของแผ่นดิน
หมู ครูทิ้งบอกเอ็งเตะแรงๆเอ็งเตะเอ็งยกขึ้นอย่างเดียวหมัดก็ไปจิ้มเขาอย่างเดียวเขาก็ทำมาแรงๆก็เจ็บเลย นั่นแหละ ไม่ต่อยมันก็ไม่ได้ต่อยนะเราหาประสบการณ์ไม่รู้เปล่า สู้ไม่ได้แล้วก็แค่นั้นแหละกรรมการก็บอกกรรมการเขาจับไม่เป็นไรหาประสบการณ์ไปเพราะเราอ้วนหรือว่า มวยอ้วนมันหายากนั่นแหละ แต่เอ็งเตะเอ็งยกขึ้นอย่างเดียวเวลาเตะ ฮะ
มอเตอร์พยัคฆ์อีสานคู่ 8
ขอบคุณมาก
และมวยคู่ที่ 9
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมวยคู่ที่ 9 เพชรสุระศิษย์มหาอู้กับน่ารักพุ่มพวงม่วง มวยคู่ที่ 10 รูแปงมอสทะเลมวยไทย ลูกกอกห้าพยัคฆ์มวยไทย มวยคู่ที่ 11 เทียนทองโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงหยกพระเก้าผู้ออกตม คู่ที่ 2 มังกรทองจูด้าตามงคลแพทย์ลำน้ำแฝงห้าพยัคฆ์มวยไทย ยังไม่พูดยังไม่พูด
เหี่ยวเต็งเหี่ยวเต็ง เหี่ยวเต็งเหี่ยวเต็งเหี่ยวเต็ง เหี่ยวเต็ง เออเหี่ยวเต็ง เออสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยเก่งมาก
อย่าลืมนะครับ
ต่อยกันสนุกต่อยกันสนุก
ชมมวยฟรีที่ค่ายมวยส.จุลวงศ์สัตหีบ
เยี่ยมมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำหนักปล่อยกี่โลเนี่ย ปล่อยกี่โล
700 ไร่นะ
น้ำหนักไปปล่อยกี่โล
ก็ชมที่
32
บ้านแรงจังหวัดระยอง
เก่งมากเก่งมากเหี่ยวเต็งเหี่ยวเต็ง
2-3 ครับ 30 นี้
เพชรเงินทองลูกตาคีครับ คู่ต่อไปคู่ต่อไปให้กัน
พร้อมแล้วมวยคู่ที่ 6 ขึ้นเวทีครับ ทุ่งทองโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงแดง น้ำเงิน เพชรเงินทองลูกตาคี และคู่ต่อไปคู่7กำปั้นสองแผ่นดิน คู่ที่8ปอเตอร์แพทอีสาน คู่ที่9เพชรสุระน่ารัก มวยไทยลูกกอก5พยัคฆ์มวยไทย
ดัง
12
ดังอยู่คู่เดียว
11ครับ 11เทียนทองหยกเก้า
ดังอยู่คู่เดียว
ไม้ หล่อเพียวโชควิทยากับชันเงินน้อยปานิวัฒน์ยิม
กองเชียร์น้ำเงินกองเชียร์น้ำเงิน
เพชรจุมแพ วัดชายมีตังกับหยกพระเก้าผู้กององค์ตม พอก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคนจะมาเยอะจะแน่น น้ำเงินสองแผ่นดินศิษย์เอกชัย คู่ต่อไปมังกรทองครับลำน้ำแคว ก็ขอไปครับ คู่ต่อไปคู่ที่8คู่ที่8ก็ อย่าลืมรายการมวยของภาคตะวันออก2 และ 3วัดแหลมใต้จังหวัดฉะเชิงเทรา30ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราดูในชื่อด้วยนะครับ
กำปั้นกำปั้น
ชื่อไหนไม่เบิกค่าตัวเดี๋ยวจะหลงนะครับ
กำปั้นพร้อมชิมกี้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เฮ้ย มากนะเว้ยตัวเนี้ย
จานตรวจความเรียบร้อยเลย แล้วไหว้ครู พอแล้วคู่ต่อไปครับเพชรสุระ สิทธิ์มหาอูดแดง 20,000 บาทคู่นี้ ลูกกอกห้าพยัคฆ์มวยไทย อายก2-2คู่ต่อไปตัวพร้อมเทียนทองยกประกอบยกประเก้า
วันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว ได้เท่าไหร่แล้วบอกคุณทิ้งดิ ฮะ ฮะฮะ
แดง
เท่าไหร่แล้ว
ลูกแบงมอสทะเลมวยไทย
ฮะ
และเหมือนลูกกอกห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ
เท่าไหร่นะ
คู่ต่อไป เทียนทองโรงเรียนธรรมศาสตร์ของหลวงยกพระเก้า
ได้อะไร
ผู้กององค์ตม
คนถือป้าย
และจะตามด้วยมังกรทอง
เดินสายเดินสายเลาะเดินสายถือป้าย
อยู่หน้าสมาคมแพทย์
น้องข้าวหอม
ลำน้ำแคว ห้าพยัคฆ์มวยไทย
เอาดิหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะ
14ข้าวเหนียวกับเพชรมรกต
หัวหน้าคณะลูกแปง
15 ลิงลมเพชรจุมแพปิดท้ายรายการ
หัวหน้าคณะลูกแป้ง มอดทะเลมวยไทย
มาแล้วครับ ลูกแบงมอสทะเลมวยไทยครับแดง
แปลงไหว้โคอยู่ ไหว้โคอยู่ไหว้โคอยู่ หัวหน้าคณะหัวหน้าคณะ หัวหน้าคณะ ดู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 มวยไล่ครูไหว้ครูนี่ครับลูกแป้ง
นี่คือผลกเวียพรมหา ที่นิพนธ์ระยองรีไซเคิล Tingtour Muaythai ครับ น้องนิคม พยามดติดกวนตู่นะ ที่ผมเขามีมวยเนี่ย
โฆษกมือหนึ่งภาคตะวันออกครับเนี่ย พิยุทธพิยุทธพิยุทธ
และกับสี่มือ คู่ข้าวเหนียวกับเพชรมรกตคู่นี้ไม่มีอะไร ทองแดงครับ น้ำเงิน ลำน้ำแฝคู่ต่อไป 13 ก็คือทางด้านเพชรตองอูนั่งคอยครับ ทองคนเนี่ย
เอาละโฆษกหิวแล้วโฆษกหิวแล้ว พูดเยอะหิวพูด
ทองมาเนี่ย สิทธิ์โอจอ ยอดเมืองจันทร์
มวยหน่อยเบิ่งมวยหน่อยบัดนี้
ถ้าพอใจคู่ต่อไปปิดท้ายลิงลมเพชรชุมแพเตรียม ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเดินทางกลับ
โอเคกูพันครับใจเย็นครับ
เดินทางกลับทีมงานเดินทางกลับแล้ว ชนะตัวเดียว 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 ชนะตัวเดียว